สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูผึ้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูผึ้งจะพาเด็กๆทำใบงานที่ 5 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานที่ 5 ของวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบแบบมีการกระจายนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใบงานที่ 5 นะคะ จงเติมคำตอบในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 นะคะเด็กๆ 38 ลบ 17 นะคะ 38 นะคะ 8 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 8 3 ในหลัก 10 ก็มีค่าเท่ากับ 30 นะคะ 17 นะคะ 7 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 7 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราลบนะคะ เราจะต้องเริ่มที่หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยลบหลักหน่วย 8 ลบ 7 ได้ไหมคะเด็กๆ ได้นะคะ เพราะว่า 8 มากกว่า 7 ก็สามารถลบได้นะคะ เพราะฉะนั้น 8 ลบ 7 ก็เหลือ 1 นะคะ 3 ในหลัก 10 ลบ 1 ในหลัก 10 3 ลบ 1 ก็เหลือ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ตอบ 21 นะคะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ เด็กๆ 87 ลบ 19 นะคะ 87 นะคะ 7 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ มีค่าเท่ากับ 7 8 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 80 19 นะคะ 9 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 9 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 นะคะ จากข้อนี้เด็กๆจะเห็นได้ว่านะคะ หลักหน่วยของตัวตั้งก็คือ 87 หลักหน่วยก็คือ 7 นะคะ 7 มีค่าน้อยกว่าตัวลบ ตัวลบก็คือ 19 หลักหน่วยของ 19 ก็คือเลข 9 7 น้อยกว่า 9 นะคะ ไม่สามารถลบได้ เพราะฉะนั้น 7 จะต้องไปยืม 8 ตัวข้างหน้ามานะคะ 7 ไปยืม 8 มานะคะ 8 ถูก 7 ยืมไป 1 ก็เหลือ 7 7 ยืมมาก็กลายเป็น 17 นะคะ ดังนั้นก็ต้องเป็น 17 ลบ 9 นั่นเองนะคะ 17 ลบ 9 นะคะ ก็ได้เท่ากับ 8 นั่นเองนะคะ 7 นะคะ ลบ 1 ก็เหลือ 6 เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อที่ 2 ก็ตอบ 68 นะคะ เด็กๆ ข้อที่ 3 นะคะ 92 ลบ 79 นะคะ 2 ในหลักหน่วยมีค่าน้อยกว่า 9 นะคะ ดังนั้น 2 ลบ 9 ไม่ได้ 2 ก็ต้องไปยืม 9 ในหลัก 10 มา 2 ยืม 9 มากลายเป็น 12 9 ถูก 2 ยืมไป 1 ก็เหลือ 8 นะคะ เพราะฉะนั้น 12 ลบ 9 ก็ได้เท่ากับ 3 นะคะ 8 ลบ 7 ก็เหลือ 1 นั่นเองนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 ตอบ 13 นะคะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ 70 ลบ 67 นะคะ 70 ลบ 67 0 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าน้อยกว่า 7 ในหลักหน่วยนะคะ ดังนั้น 0 ลบ 7 ไม่ได้ ก็ต้องไปยืมตัวข้างหน้ามานะคะ 0 ยืม 7 มาก็กลายเป็น 10 7 ถูก 0 ยืมไป 1 ก็เหลือ 6 นะคะ 10 ลบ 7 ก็เหลือ 3 นะคะ 6 ลบ 6 ก็เหลือ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 ก็ตอบ 3 นะคะเด็กๆ ต่อมาข้อที่ 5 นะคะ 92 ลบ 76 นะคะ หลักหน่วยลบหลักหน่วยหลัก 10 ลบหลัก 10 เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ หลักหน่วยนะคะของตัวตั้งก็คือ 2 หลักหน่วยของตัวลบนะคะก็คือ 6 2 ลบ 6 ไม่ได้ 2 ก็ต้องไปยืม 9 มานะคะ เด็กๆ 2 ยืม 9 มากลายเป็น 12 9 ถูก 2 ยืมไป 1 ก็เหลือ 8 นะคะ ดังนั้น 12 ลบ 6 ก็เหลือ 6 นั่นเองนะคะ ส่วน 8 ลบ 7 มีอยู่ 8 ถูกลบออกไป 7 ก็เหลือ 1 นะคะ ข้อ 5 ก็ต้องตอบ 16 นะคะเด็กๆ ต่อมาข้อที่ 6 นะคะ 58 นะคะ ลบ 35 นะคะ 8 มีค่ามากกว่า 5 นะคะ 8 ในหลักหน่วยกับ 5 ในหลักหน่วยนะคะ เด็กๆ 8 มีค่ามากกว่า 5 เพราะฉะนั้นสามารถลบได้ เราไม่ต้องไปยืมนะคะ ไม่ต้องกระจายนะคะ 8 ลบ 5 ก็เหลือ 3 5 ลบ 3 ก็เหลือ 2 ดังนั้นข้อที่ 6 ก็ตอบ 23 นะคะ เด็กๆ ในกรณีที่เราจะไปยืมตัวข้างหน้านั่นก็คือตัวตั้งจะต้องน้อยกว่าตัวลบนั่นเองนะคะ เราถึงจะไปยืมตัวข้างหน้า แต่ถ้าตัวตั้งมากกว่าตัวลบเราก็ไม่ต้องยืมนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะข้อที่ 7 นะคะ 90 ลบ 24 นะคะ ในหลักหน่วย 0 น้อยกว่า 4 นะคะ ดังนั้น 0 ก็ต้องไปยืม 9 มา 0 ยืม 9 มากลายเป็น 10 9 ถูก 0 ยืมไป 1 ก็เหลือ 8 10 ลบ 4 ก็เหลือ 6 นะคะ 8 ลบ 2 ก็เหลือ 6 นั่นเอง ดังนั้นข้อ 7 นะคะ ตอบ 66 นะคะ ต่อมาข้อที่ 8 นะคะ เด็กๆ 99 ลบ 59 เช่นเคยค่ะ เราจะสังเกตนะคะ ถ้าตัวเลขของตัวตั้งมากกว่าตัวเลขของตัวลบในแต่ละหลักนะคะ เราจะไม่ต้องยืมนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 8 นะคะ9ลบ9นะคะ สามารถลบกันได้นะคะ มีเงินอยู่ 9 บาท ซื้อขนมไป 9 บาท เราก็เหลือ 0 นั่นเองนะคะ เด็กๆ ในหลัก 10 นะคะ9ลบ5ก็เหลือ 4 ดังนั้นข้อที่ 8 ก็ตอบ 40 นะคะสำหรับข้อนี้ไม่มีการยืมหรือการกระจายนะคะ เด็กๆ ต่อมาข้อที่ 9 นะคะ 86 ลบ 25 นะคะ 6 มีค่ามากกว่า 5 ดังนั้นก็สามารถลบได้เลย 6 ลบ 5 ก็เหลือ 1 8 ลบ 2 ก็เหลือ 6 ดังนั้นข้อ 9 ก็ตอบ 61 นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 10 นะคะ เด็กๆ ข้อสุดท้าย 65 ลบ 48 นะคะ เราสังเกตเลขในหลักหน่วยก่อนนะคะ เด็กๆ เลขในหลักหน่วยของตัวตั้ง น้อยกว่าเลขในหลักหน่วยของตัวลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องมีการยืมนะคะ 5 ยืม 6 มากลายเป็น 15 6 ถูก 5 ยืมไป 1 ก็เหลือ 5 ดังนั้นในหลักหน่วยนะคะ 15 ลบ 8 ก็เหลือ 7 ในหลัก 10 นะคะ 5 ลบ 4 ก็เหลือ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 10 ก็ตอบ 17 นั่นเองนะคะ เด็กๆ ผ่านไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถถ่ายรูปส่งงานไว้ใต้โน้ตเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ